ไม่ได้เก่งอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่พวกคุณเก่งแต่ทำไมครูถึงมีเงินสดสดหลักหลายร้อยล้านเพราะอะไรทั้งๆที่ครูไม่มีคุณสมบัติเหมือนที่ครูพูดมาเมื่อกี้นี้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกเราเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราเคารพนับถือบูชาไม่เคยหลอกเราไม่เคยให้ครูหลงทางไม่เคยให้ครูผิดทาง ไม่เคยมาหลอกลวงครูแล้วไม่เคยให้ครูไปหลอกลวงใครนี่แหละคะ่ะทุกคนที่ครูอยากจะบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ว่ามูแล้วไม่ทํางานไม่ใช่ว่าทํางานแล้วไม่มูทุกคนคนบนโลกใบนี้ขยันกว่าคุณก,ณกี่ล้านคนที่เขาทํางานนอนวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงทุกคนคะมีคนเก่งกว่าคุณที่ทํางานแบบโอ้โหเก่งมากแต่เขายังได้เงินเดือนไม่ถึงแสนห้าเท่าพวกคุณเลย หรือตอนนี้มีคนจบด็อกเตอร์หรือมีคนที่เก่งมากแบบว่าบรลลมมาเก่งอ่ะแบบเป็นระดับแบบส่งไปต่างประเทศไปนู่นนี่นั่นอ่ะณวันนี้เขาก็ยังไม่ได้มีเงินถึงสิบล้านร้อยล้านเลยเราลองคิดดูในความเป็นจริงไม่ใช่เขาไม่ทําเห็นไหมเขาทําเยอะมากเขาทําเยอะเขาทําจริงจังเขาทําแบบว่าเพื่อได้ผลงานเขาบินไปไม่รู้กี่สิบประเทศแล้วไปไม่รู้กี่ประเทศแล้วแต่เขายังไม่เคยเห็นเงินสิบ้านเลย เขายังไม่เคยเห็นเงินร้อยล้านเลยเพราะความสําเร็จของคนเราไม่เท่ากันวันนี้เป้าหมายของครูครูบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกลวงครูเลยเพราะครูเป็นคนซื่อสัตย์ในวันที่ครูติดลบสามสิบล้านครูจําได้จนถึงทุกวันนี้ครูขับรถสี่ประตูค่ะไปวัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลบบุรีครูไปทําบุญทุกคนค่ะหนึ่งร้อยบาทแทบไม่มีค่าน้ํามันเลยแต่ครูไปอธิษฐานจิตว่า ถ้าคุูมีร้อยล้านเมื่อไหร่คุูจะมาทํากระถินหนึ่งล้านบาทแล้ววันที่คุมูมีทุกคนคุูมีก่อนหน้านั้นอีกนะแล้วตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้เหมือนยังไม่พร้อมไมยังไม่กล้าไงอโอ้กระถินก้อนแรกมันเหมือนคนไม่เคยทําบุญเยอะไม่เคยทําบุญแบบหลักล้านอ่ะเข้าใจใช่ไหมคะไม่เคยทําบุญก้อนเป็นล้านน่ะมันรู้สึกแบบทําใจทําใจเป็นเรื่องปกติคะ่ะทุกคนคุณต้องมีครั้งแรกก่อนนะคุณถึงจะรู้ว่าครั้งต่อไปมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด หลังจากที่ครูทากระถิ่นหนึ่งล้านบาททุกคนครูซื่อสัตย์ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูซื่อสัตย์ต่อคําพูดตัวเองครูซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่นอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกลวงเราเลยเพราะหลังจากที่ครูทากระถิ่นหนึ่งล้านบาทเป็นไงยอดขายคร่วพุ่งงงมากถามพี่ลุงว่าจริงไม่จริงเพราะครูคุยกับพี่ลุงเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่คนอื่นเขาอะแบรนด์อื่นยอดล่วงละนาวละนาวละนาวตอนนั้นอะแต่ครูกลับทําให้พี่น้องเราอะขายดีกันเป็นแบบน่าเหลือเชื่อมาก ทุกคนทําให้ครูได้ทํากระถินปีละล้านติดกันสามปีเราทําบุญนะคะทุกคนคะตั้งแต่ทําเอ่อตั้งแต่ตําเนินมุนพระเก้ามาห้าปีถ้าจะทําบุญเกือบเฉียดจะเป็นจะเป็นสิบล้านได้มั้งโอ๊ยเกินเกินสิบล้านคะ่ะนะคะถ้ารวมทําทานด้วยนะคะเกินสิบล้านนะคะทุกคนเราไม่หลอกเราก็ไม่โดนหลอกครูเริ่มมีสติทบทวน ครูเริ่มตั้งสติค่ะในวันที่คุณฟังเรื่องมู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 มครูมาดูชีวิตตัวเองฟังดีๆนะทุกคนวันนี้ถ้าคุณมูเอาแต่มูอ่ะมูไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะเขามูกูก็มูคุณแทบไม่เห็นผลอะไรเลยนะเพราะมูคือจิตมูคือจิตที่ศรัทธาค่ะ